เฝ้างาน
อืมแต่นี่ไปหามื้อใดบุนี่แล้ว
หมด
แต่เก็บแต่ตากก็บ่แรงแล้วแม่นบ่
<laughs> เออ
ใครได้ไปเก็บมาให้
โอ้ไปเก็บมาเองอยู่วังโพง
บ่
ยามไปก็เก็บไปก็ไปตากอยู่นาขากลับมาก็เก็บมาอีกมาตากบ้านอีก
งามก็ <laughs>
ยี่สิบหกคนดู
อิหยังอีกอะต้นบักฮุ่งนอนเว้นแล้วบัดนี้
จ้า
เออ คือบ่ถ่าย
ป้า
พังเฮ้ออยู่เด้
ซับสไครต์เลยเด้อจ้าเด้อ
พังเฮ้อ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 
ยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ
เออ
ยูทูบเบอร์
เออ
บ้านนอก เดี๋ยวสิหาแนวดีๆไปให้เบิ่งงาม
บ่ละเอียดปานใดเด้อ
ชาวบ้านชาวเมืองเรานี่ล่ะยานางตากแห้งแล้วก็มาปั่นเอาไปเฮ็ดชายานางจ้านี่กินเพื่อสุขภาพ
มันเป็นอันนั้นอยู่ อืม
กินแล้ว
อย่างนี้ติ
ได้กินของของแท้เนาะ
อืมบ่ได้กินของปลอม
ส่วนมากมันสิบ่เป็นของแท้เดะ
เขาใส่ใบเตยที่เขาเฮ็ดมาขายกัน
ละเอียดเลยล่ะ
อืมใส่ใบเตย
นั่นไงมาแล้วนั่นไงมาแล้วนี่โดนดราม่าล่ะมึงอะ
ใส่ใบเตย
ถูกเตะถูกเขาเจ้าเตะนางเห็นบ่โดนเลยน่ะโดนเลย
มันเป็นหมาน้อยนะมันแม่นหมาพันธุ์ใหญ่สิบ่เขาเอาถิ่มเขาขี้คร้านเบิ่ง
บ่
เขาเอาถิ่มเขาบอกส้มไปเก็บมาเลี้ยง
ถิ่มคู่หนึ่งเลยน่ะ
เออ เขาถิ่มสงสัยมันออกสองตัวที่เขาเลยถิ่มมาทั้งสอง
ถิ่มเลยตอนที่มันออกมาแรกๆ
เออเออ เขาเอาไปถิ่มใส่กองไม้เฮ้อไม้ไว้
โอ๊ย
เขาเลยเห็นซุมหนึ่งเขาเลยเห็นเขาเลยลงโทรศัพท์ส้มกับอีทิพย์แล้วไปเก็บเอามา
ผู้ใดคือใจร้ายใจดำเอาไป
ทางเมื่อบ้านเขาเขาเลยเก็บมานำ
ถิ่มค้านปานนั้นมันก็เป็นหมาพันธุ์นั้นอยู่เดะล่ะพันธุ์แปลกปลอม
มาพันแตก
สวัสดียี่สิบแปดคนดูจ้ามาเบิ่งหมาบ่จ้าบักเอ่อกาแฟเพิ่นว่ากาแฟ
กาแฟ
สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับงาน
กาแฟสิติ
กาแฟถูกเตะเลย
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้า
<laughs>
บ่ได้ตั้งใจจ้า
อืม อืมอืม
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกาแฟร้อน
อืม
กาแฟ แล้วมา นี่ไงไอ้นี่ไงได้ทีละหมื่นคนได้นี่
อืม
ทีละหมื่นคนดูคนได้นี่ กาแฟนี่
อืม
ไม่ใช่ธรรมดาเด้
อืมอืมอืม
อ ยูทูบเบอร์อีหลีเด้อ
โอ้ย มันจะออกบ่ล่ะไปแล้ว
นั่น ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนี่ยอืม
เฮ้ย
ซับสไครต์ด้วยจ้า
แตกแล้ว
แก้วตัวป่วน
อันนี้ได้เท่าไหร่
ได้หนึ่ง
ฮะ
<laughs>
อะไร ไหน
ศูนย์
อะไรขนาดนั้น
<chuckles> ออกแล้ว